สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนครับ รอบเดือกๆค่ำๆครับ คนบ้านๆพามาเลาะ ชาวไร่ครับ รถมันครับ รถมันชาวไร่ โอ้ย อันนี้รถแป้งครับ รถแป้ง รถชาวไร่ครับ ตอนนี้เวลา ทุ่ม 40ครับ มาที่ตัดแล้วล่ะครับ บ่เกิน ลงแล้วๆก็ ประมาณ 2 ทุ่ม นะ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่านะครับเนาะ พนักงานก็ เมื่อยล้ามาเบิดมื้อแล้วพี่น้อง ก็สิเบิดแล้วล่ะ ชาวไร่ รถแป้งครับ รถมาเอาแป้งหมดแล้วครับ ลงท่าเรือ ส่วนเรา จอดครับ รอ ขึ้นงานมื้ออื่นครับ รอขึ้นงานมื้ออื่น มีเหตุการณ์ มีเหตุการณ์ สงสัยเดี๋ยวคอหลุด คอรถไถขาด มีแต่ชาวไร่ครับ เกษตรกร
แม่น ได้แต่ออกการได้มานะ ครับ อยู่โรงงานไปแล้ว ออกการนี่อยู่กับผม ผมออกมาโรงงานนะ
โอ้
มันไปกู้มันนะ
บ่แม่นขาดคอครับ ขาดนี่เลย
แม่น นนท์อยู่บ้าน นนท์อยู่บ้าน
ขาดอยู่ช่วงนี้เลยครับ
ครับ เดี๋ยวผมบอกนนท์ไปหาบอกก็ได้ครับ
ขาดช่วงงอ ดามอย่างเดียวครับ
แม่น ผมทำมาอย่างนอนรถเพิ่นน่ะ ครับ พ่อบอก เอา
โอ้ ขนาดข้างในอันนี้แล้วเนาะ
ใช่ อยู่กับไป
ข้างในก็ดามแล้ว คือขาดจังซี่ฮะ
เออนนท์ไปหาพ่อน้องเนี่ย พี่นนท์ไปเอา
บ่น่ากดหลายปานนั้นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นต้องยับล้อมาช่วงนี้พอดีเนาะพี่น้อง มันลงไปหนาโพด โอ้ยใส่มันจักตันครับนี่
มันใส่มา3 ตันหนึ่ง
บ่เป็นตาหักคือหักเหรอ
ตามจริงมันใส่ถ้ามันเฮ็ดดีได้ใส่ได้4-5 ตันหมดแล้ว
แม่น
เขาใส่ได้5-6 ตันหมดเขาใส่มา
กาดล่างเลยแล้วก็
มันเป็นแบบใดครับคือหักจังซี่
มันฉีก
ขีดตัวนี้ดิ
เดี๋ยวมันฉีกเดี๋ยวมันบางโพด
กาด เล็กนะพี่
หน้าสี่
มาประกบข้างขางข้างนี้แล้วก็เอาเล็ก
เพราะว่าเจ้านี้เป็นสุขวัญ
เห็นมาประกบข้างล่าง
เจ้าเวียดมาเนี่ยหักสุขัน
เอาเป็นหน้าสี่อยู่แต่ว่าเป็นเหล็กบางติ
เด็กว่าเต็มไหม
เหลืองบ่เต็ม
เหล็กมันบ่เต็มธรรมดาหน้าสี่นี่มันก็พอแห้งแล้วรถตำนี้นึงเนาะ แต่เขาใส่อ้อยบักคักนึงมันก็ยังบ่ขาดปานนี้
สามหนึ่งเนี่ย
เห็นบ่
เล็กแค่แต่ว่าเล็กของแค่
เออ
ต้องเฮ็ดใหม่เลย
นั่นเนี่ย ของหน้าสามหนึ่ง
ถ้าพูดถึงว่าผมก็ต้อง ของผมหนาสามใส่มา3 ตัน
หน้าสาม
แม่นหน้าสามก็ยังอันนี้เนาะ
ท่านเล็กเต็มมาสั่งอ่ะเดี๋ยวเฮ็ดให้มันก็ได้
ท่านเล็กเต็ม
ปลั๊กไฟมันไฟลากไปพุ่น
ฮะ
นั่นน่ะลากไปเสาไฟ
ไฟบ่พอติ
ลาไปเสาไฟเส
ครับ นี่ไหม
เขาสั่งกระตูดลงไปโอ้ยเขาดึงไหวบ่ดึงไหวนะเนาะ
คือบ่จี้ให้มันอันนี้สักหน่อยก่อน
จีแล้ว
เออ
จีแล้วอยู่แล้วอันทั้งนี้แล้วล่ะ
เตี่ย
เฮ้ยมันค่าอยู่
แก้มได้แล้วล่ะตั้งแต่ที่เราพูดถึง
อืม
ว่าถึงลากไปลากไปอยู่แล้ว
ผมอยู่ไปกันเลยอยู่จับคนอยู่
เอาขึ้นไปเบี้ยงเอาขึ้นไปข้างนั่นเบิด
ว้ามันบ่น่าสิหักได้เนาะ
มันไปใส่หลายดิแต่มัน
แม่น
บ่แม่นเล็กบ่เต็มมันบ่แม่น
แต่อ้อยเขาก็หนัก
ทั้งไตมัน
กันมาเฝ้าออกแบบ
กว่านี้อยู่
ทั้งไตมันเล่าแล้ว
ให้แล้ว จังที่คือ
ฮะ
ทั้งไตมันเล่าคนบ่ดำทั้งกลางเนี่ย
รับจบเลย
อืม
ทั้งไตมันไปเบิ่งแล้วมันเล่ามัน
ช่วงมันงอเนาะแม่นบ่
นาอันนี้มาประกบเอาไปซื้อนะที่มาประกบ
เล่าแล้ว
แต่ว่าดามเอาก็ได้เด้อ
แล้วเลย
แต่ก็ซื้อหน้าซีประกบไว้ก็จบ
เรียบร้อย แม่นบ่ต้องอันนี้เลย
บ่ต้องไปเปลี่ยนใหม่ดอกผมเอา
รับจบรับจบ
รับดามไปเลยนี่
บ่อยว่านี่
เอาสิเฮ็ดให้ก็ได้นี่แน่หันบ่เรื่องว่านะ
เพราะเฮ็ดให้เฮ็ดมือนะ
เออเนี่ยมันจบแล้วเนี่ยซื้อเหล็กไปซื้อเหล็กมาเฮ็ดเลยแล้วเลย
เอาไปแล้ว
สั้นเจ้าจัก
มือ
ดามเอาเลย
สั้นเจ้าเจ้าอยากให้มันอันนี้เจ้าก็ไปเอาไอ้เหล็กแหนบเด้อ
มาดามนี่
แม่น
จะว่า
เหล็กแหนบไว้ครับจบเจ้าบ่ต้องไปซื้ออันเหล็กหน้าซีมา
ไปซื้อไม่เถอะ
แต่มันบ่มีดอกแหนบมันบ่มีแหนบดอก
ประกบแล้วเจ้าเอาเหล็กแหนบ จบเลยครับ
แหนสิบล้อเขาหัก
ของผมอยู่หันเอาเล็กแหนบแล้วใส่
เพราะแต่เล็กเนี่ยผมมีเนี่ย
เออเจ้าเหล็กแหนบรถสิบล้อโอ้ยเขาถอดออกซุ้มมันหักออกนั่นนะเจ้าไปเอามาประกบรถนี่จบเลย
เอาเล็กแหนบ
เจ้าเชื่อมในพร้อมเชื่อมนี่พร้อม ดามอยู่โอ้ยเจ้าใส่รถปะนี่
บ่ต้องไปเฮ็ดไม้ดอกเอาตัวนี้ล่ะ
บ่ต้องเฮ็ดไหม
มันเลี้ยวเบิดหลาย
หมอ
บ่ครับบ่ต้องเฮ็ดไหมครับ
โอ้เปลี่ยนไม่
เอาเศร้าจะไปเห็นไหมมันไม่
บ่ต้องเฮ็ดไหมบ่ต้องเฮ็ดไหม
ที่เห็นว่าเขาเจ้าปาดปั๊บมา
คือว่าล่ะเขาเจ้า
เลย มาแทนตัวนี้ตีตัวนี้เขามาเชื่อมตลอด
เนาะออกจากกันนี่เขาเจ้ามามันก็
ตัวนั้นเขามาเชื่อม
เขาเจ้าใส่เหล็กบาง
เฮ็ดให้เขา
บ่แม่นนี่บ่แม่นคันละ5-6 หมื่นหมดเลยนี่
60,000
ไป
พูดนะ
บ่
ซื้อเหล็ก
60,000 บ่
โอ้ธรรมดาแล้วพี่น้องนี่
50,000-60,000 บ่แล้วแม่นบ่
5-6 หมื่นหมดเด้อพี่น้องไง
แม่นบ่
บ่ธรรมดา
ประมาณนั้นแหละ 5-6 หมื่นหมดแล้วครับ
ครับ เพราะว่าผมต่อเองกันผมไปซื้อเหล็กกระเบิด4-5 หมื่นแล้วนะ
แม่นครับ
บ่
บัดนี้ของเขาเจ้าเฮ็ดพับเฮ็ดอันนั้นอันนี้ยางกับไม้พร้อมมันก็ประมาณนั้นอยู่แล้วครับ
ต้องเสริมเอาเนี่ย
โอ้แต่อ้อยผมกับพี่เด้
ถ้าดามเนี่ยมันก็คือมันตรงมาอย่างเดียวเลย
บ่ครับมันบางบ่ได้บ่คันเจ้าคันเขาเฮ็ดมาแต่ที่แรกคันเขาเอาเหล็กกล่องดามให้เฮาดีๆตั้งแต่ที่แรกมันก็บ่มีปัญหาดอก
ไปซื้อร้าน
เจ้า
ตัวใต้เนี่ยมันบ่ดาม
คันเจ้าอยากจบ เจ้าเชื่อผมได้ว่า
ไปไป
เจ้าไปเอาเหล็กแหนบ ไปดึง
ไปเลยนะพี่เฮ็ดไปแก้ไข
โอ้ยไปแล่นฮอดบ้านพุ่น แล้วรถเป่าแล่นฮอดบ้าน
ครับแม่น
ครับ
แต้มนี่
แม่นมันบ่หนักดอก
ดึงรถไปก่อน
ทับอีหล่าเด้ออกเด้อลูกหนูเออออก
ดึงรถมาดึงมาดึงมาดึงมา
นี่แหละครับ
ไปไปเอาไปรถไถรถนั่นนี่เนี่ย
คันซื้ออันนี้มาปะนั่นกับประกบให้มันเบิด <laughs> ซื้อมาเส้นหนึ่งประกบ นี่ครับคันหลัก ได้ลงบ่ตาขึ้นนี่
เพราะว่าเขาว่าจะอีก 500 ตันมันว่า
อีก 500 ตัน โอ้ย อีก 500 ตันไงว่าแปลนเบิดพุ่นเด้อ
ยังว่าเนี่ยนะมันไฟดับมื้อเช้า
เตี้ย
ไฟดับมื้อเช้า
โอ้ สมพอวะ สมพอรถชาวไร่หลายแล้วนี่
มันหลาย
เออ สมพอหลาย สมพอหลาย ชาวไร่ครับ เอามันมาลง โอ้ ไปเชื่อมย่าน เอาไปเชื่อมบ้านรถมันแล่นได้อยู่ <laughs> มันรถเป่าดอก มันว่านี่ดอก แต้มไว้หรอ เออ แต้มไว้พออยู่ได้ก็ไปได้แล้ว อ๋อ เดี๋ยวอีกหลายครับ ชาวไร่ ซอยกัน มีแต่ชาวไร่ครับ บ่ยากดิ มัน คันบ่อยากเปลืองไฟเจ้าของก็เฮ็ดอยู่โรงงานนี่ล่ะ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ คนบ้านๆ สวัสดีครับ สรุปแล้วเอาไว้นี่เตี๋ย บ่ไปบ้านเตี๋ย
ไป ไปบุญรถ
เตี๋ย